เจ้าใจเมือง เจ้ายังมีชีวิตอยู่จริงๆ
เป็นบุญของแสนเวียงแท้ๆ ที่เจ้ายังมีชีวิตอยู่
ที่ข้ารอดชีวิตและรอดตายมาได้ เพราะข้ามีมหาดเล็กที่ภักดี คอยช่วยข้าเอาไว้ พวกเจ้าทุกคนคงลำบากมากสินะ ข้าต้องขอโทษ ที่ข้าเป็นสาเหตุให้พวกเจ้าต้องลำบากเช่นนี้
ไม่ใช่ความผิดของเจ้า เป็นความผิดของนายพลหาญศึกคนเดียว ที่เข่นฆ่าประชาชน ทำให้ชาวบ้านต้องล้มตายมากมาย
ตัวไหนนะจ๊ะ มาที่อาจ้ะ
เดี๋ยวพี่ เออ ฉันขอตรวจอีกทีได้ไหม
จะตรวจอะไรนักหนาวะ ข้าก็จงรักภักดีต่อเจ้าใจเมืองไม่น้อยกว่าพวกเองหรอก
พี่ชาย เพื่อความปลอดภัยของเจ้าใจเมือง ฉันขอตรวจอีกทีนะ
เกิดอะไรขึ้นสาริกา
ระวังตัวไว้ก่อนจ้ะพ่อ
ได้
เสียงคนทะเลาะอะไรกันอ่ะ เฮ้ย เกิดเรื่องอะไรขึ้น เฮ้ยแม่แม่ครัวแม่เฮ้ยคุ้มกันเจ้าใจเมืองคุ้มกันเจ้าใจเมือง
เจ้าใจเมือง มึงตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุ้มกันเจ้าใจเมืองแล้วพาชาวบ้านหนีไปก่อน
ไปพวกเราไป
ปล่อยกูปล่อย
เฮ้ยมีอะไรกันอ่ะเฮ้ย
อย่า อย่า
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นวางมีดลงเฮ้ยวางมีดลงก่อน
พาเจ้าใจเมืองหนีไปก่อน เร็ว
เร็ว
อย่าเข้าไป ข้างในอันตราย
พอเถอะท่าน อย่า ชาวบ้านคนนี้ ถูกมนต์สะกด ใช้ให้มา
ข้าขอโทษ ข้ามันอยู่ที่นี่ได้ไง
ไม่มีอะไรหรอก เจ้ากลับไปเถอะ
เจ้าใจเมือง
ข้าไม่เป็นไรมากท่าน
รีบไปกันท่าน
bugaboo inter